ดีเหมือนแบบเขาก็แบบ ความเชื่อมั่นอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกนะคะถ้าไม่มีอะไรได้ค่ะ
ดีค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ได้ค่ะไปถ่ายสกู๊ปเนาะ
ถ่ายอะไรก็ ดิวได้เดี๋ยวเรา อ่ะล่าสุดเหมือนเซ็นสัญญากับช่อง
ใช่ค่ะ
ถึงแบบเป็นข้อตัดสินใจ
ก็เราก็เล่นช่องวันมาสักพักแล้วก็เล่นมาหลายเรื่องแล้วแล้วก็รู้สึกว่าบทดีบทที่ผู้ใหญ่ให้มาก็ดีแล้วก็ ผู้ใหญ่ค่อนข้างฟังเราเหมือนแบบเป็นการตกลงกันว่าเอ้ยอยากเล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกสบายใจที่ได้ทำงานกับที่นี่รวมถึงทีมงานในกองอะไรเงี้ยคือทุกอย่างคือแบบ ทำงานแล้วสบายใจเราก็เลยเลือกว่าโอเค ยังไงก็ เล่นละครเราก็เล่นของที่นี่เยอะแล้วแล้วเราก็สบายใจที่สุดที่จะเล่นของช่องนี้เราก็เลยเซ็นสัญญา
เหมือนเป็นการทำงานกับคนรู้ใจหรือรู้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็เหมือนแบบ แต่ละคนมันอาจจะแบบไม่ได้เข้ากับทุกที่อะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเออเราทำกับที่นี่แล้วเราสบายใจเราก็เลยเลือกที่จะเซ็นกับที่นี่
ความรู้สึกหลังกลับมามีสัญญามีค่ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปขนาดนั้นนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ค่อนข้างแบบ คือ fix กับช่องนี้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วอะค่ะ
ความเป็นอิสระกับตอนนี้มันต่างกันไหมหรือ feel
ก็ไม่นะเพราะเราเซ็นการแสดงก็คือหลักๆแล้วละครเราก็เล่นของช่องวันมาหลายเรื่องติดแล้วอะ
การั
ก็เลยไม่เปลี่ยนเท่าไร
นตีเรื่องต่อปีกี่เรื่องอะคะ
เออ2ค่ะก็แล้วแต่ว่าเขามีให้ยังไงแต่คือมันก็มีขั้นต่ำให้อยู่แล้วแหละ
หวังได้ไหมคะว่าจะต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งแบบบทจะต้องแรงกว่าปีที่แล้วกันยา
เอาเป็นว่าก็แค่เก่าอยากให้แบบว่าผลงานดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ฝีมือดีขึ้นเรื่อยๆก็พยายามที่จะเรียนรู้จากผลงานเก่าแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาฝีมือของตัวเองในฐานะนักแสดงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อย่างมารีมองว่าไงวะตอนนี้เหมือนคนก็เป็นนักแสดงก็อิสระก็เยอะแต่เราก็กลับมาเป็นคนที่มีต้นสังกัด
คือเป็นอิสระกับการที่มีสังกัดเนี่ยมันก็ได้ข้อดีข้อเสียมันก็ต่างกันแต่ว่า แค่รู้สึกว่าโอเคการที่เรามีสังกัดเนี่ยหนึ่งมันมั่นคงแล้วในเมื่อเรามั่นใจในสังกัดนี้แล้วเราก็ไม่ได้กลัวที่จะแบบเซ็นไม่ได้กลัวว่าเขาจะแบบว่าเฮ้ยดอนหรือเขาจะผิดคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานละครก็เต็มที่งานธุรกิจก็
ใช่ค่ะก็เต็มที่ธุรกิจก็มีค่ะก็มีร้านต่อขนตาสักคิ้วที่กำลังเปิดค่ะแล้วก็มี
เยอะเหมือนกันนะคะ
อะไรอีกมีแบรนด์เสื้อผ้าค่ะหลักๆที่ทำอยู่
สนใจทำธุรกิจแบบบิวตี้ความสวยความงาม
เป็นคนชอบความสวยความงามอยู่แล้วเป็นคนแบบเสพติดการต่อขนตามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอยากทำบริการที่ดีที่แบบว่าลูกค้าสามารถหาบริการที่ดีแบบนี้ในราคาที่สามารถแบบเข้าถึงได้ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้เรื่องแบรนด์เสื้อผ้าก็อยู่ตัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะทำจนอยู่ตัว
ค่ะใช่ค่ะ
เขาจะต่อยอดอะไรยังไงอีกบ้างไหมอะ
ใช่ค่ะจริงๆมันก็ต้องต่อยอดแหละแต่ว่าตอนนี้ก็ไปทีละอย่างก็ค่อยๆไป
อันนี้อาจจะมาโฟกัสกับธุรกิจใหม่
ใช่กำลังแบบถ้าธุรกิจใหม่มันแบบสตาร์ตอัปไปแล้วก็คงจะแบบว่ากลับมาพยายามขยายทั้งคู่อะค่ะ
เหมือนเราสนุกกับการทำธุรกิจไปด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นคนแบบไม่ชอบอยู่นิ่ง
ได้เรียนรู้อะไรบ้างที่ทำ
ก็เยอะนะมันก็คือพอเราทำเองอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเราให้เท่าไหนมันก็ได้ดีเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็ต้อง push ตัวเอง มันไม่มีใครมาสั่งเราไม่มีใครมาแบบบังคับเราทำงาน
แบ่งเวลายังไงบ้าง
เออก็คืองานละครเราก็แบ่งเวลาไม่ได้เนาะก็คือส่วนใหญ่ก็คือถ่ายละครก็เต็มที่แล้วก็งานอย่างอื่นเราก็คือแล้วแต่เรามีโอกาสมีเวลาว่างเราถึงจะหันไปโฟกัสตรงนั้นได้อะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ